มะขาม ฟุตบอลพี่เมฆเออไม่ได้มาคืนแม่คืนแม่เอาคืนมาคืนครับ โอ้เกี่ยวกัด <laughs> ขำเตะฟุตบอลเหรอขำจะเตะฟุตบอลเหรอ เฮ้ย มอมยังเลย บ้านก็มอมแล้วใครจะทำความสะอาดเนี่ย จูฟุตบอลพี่เมฆเอามาคืนแม่เลยออกมาคืนก่อนฟุตบอลมาคืนก่อน นอนด้วยกันไหมมาขึ้นมาขึ้นมาก็ได้ นอนไหม นอนอะเปล่า นอนอะเปล่า ยังไงครับ ขำชุดหล่อ เอาละใช้จุง มาแย่งที่นอนแม่อีกแล้วอ่ะรู้ตัวหรือเปล่าขอนอนหน่อยนะ ขอนอนหน่อยนะแม่นะ ไปลงไปลงไปข้างล่างดูน้องจูมสิจูมนอนข้างล่างเลย พ่อของลูก มาแล้ว น้าอ้วนกับพี่เมฆพี่มาร์คมาแล้ว เขามากันแล้ว เตรียมตัวออกนอกบ้านได้แล้วเราอ่ะ ฟุตบอลฟุตบอลไปเก็บฟุตบอลพี่เมฆเลยเมื่อกี้อ่ะเอามาเตะเล่นอ่ะ มาแล้ว เราไม่เห็นไปต้อนรับเหมือนแม่เลย แต่ทุกวัน มันไม่ตื่นเต้น จอดรถแล้วเขาจอดรถกันแล้วไปสิ ตูมก็ตื่นเต้นเหมือนกันเหรอ ไม่รู้แหละแต่ว่าตูมเจอทุกวันอ่ะตูมเบื่อแล้ว เขาจะเข้ามาหาเราไหมแม่ ไม่เห็นตื่นเต้นเลยอ่ะ ตื่นเต้นยังยิ้มหวานนะ น้ามาเหรอแม่ น้ามาเหรอ ตื่นเต้นจังเลย แม่ดูแม่ ตื่นเต้นจมูกทำไมเปื้อนอย่างนี้เปื้อนอะไรเนี่ย พี่เมฆไปหาพี่เมฆเลย ไปรับสารภาพผิดว่าเอาฟุตบอลพี่เมฆมากัด เร็ว ฟุตบอลหวงเลยนะเนี่ยฟุตบอลที่ตาซื้อไว้ให้เป็นที่ระลึกก่อนตาจะเสีย เอามายำเล่นและ ตู้ก็กัดพังหมดเลย อะไรกัดได้กัดไปหมดเลย เปิดประตูเข้ามาหาน้องได้แล้ว จูมกับขามรอเงียบอยู่ <laughs> แม่อย่าบอกไป อย่าบอกพี่เขาไปว่าพี่รอเงียบ เตรียมตัวเตรียมตัวว่าจะเปิดมาหาเราหรือเปล่า ปล่อยได้เลย พี่เมฆมาแล้วพี่เมฆมาแล้วมาถ่ายคลิปกับน้องหน่อยสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับวันนี้เป็นลูกเสือ สำรองเหรอโอ้ยกินข้าวโชว์ก่อน กินข้าวโชว์ก่อนนะ แม่อร่อยจังเลยแม่เทให้อีกหน่อย แย่งอร่อยเลย พี่เมฆ ขามขอโทษนะเมื่อกี้ขามแอบเอาฟุตบอลพี่เมฆไปเตะมา
อันนี้ไง
ได้ เอาฟันเตะไงลูก <laughs> เอาหมดเลยเหรอ อันนี้อธิษฐาน
ขาบอกมากัดจุดไหน
อ่ะแม่กินไข่ ดู
ขามกัดจุดไหน
มันรั่วอะเปล่าอ่ะ แม่จูม
บอลรั่วเปล่า
เออ
บอลลูนรั่วเปล่า
ที่ขามกัดอ่ะ
ยังเจาะไม่เข้า
เนี่ยพี่ขามมากินข้าวประชดพี่เมฆไม่เล่นด้วย พี่เมฆเล่นกับจุมหน่อย พี่ขามกินคนเดียวเลยอ่ะไม่แบ่งเลยนี่จุมเก็บตามพื้นกินก็ได้ <laughs> แม่แบ่งมาให้หน่อยสิ แบ่งเลยแม่มันไม่มีอ่ะแม่มันเป็นถาดเปล่าอ่ะแม่ <laughs> แม่ให้พี่ขามหมดเลยเหรอ กินอย่างอร่อยอร่อยเลยอ่ะ แม่มา พี่แม่ไปขอถุงอาหารน้องมาให้ป้าหนึ่งอันไป ถุงข้าวบอกแม่แม่ เอามาให้พี่จุมหน่อยพี่ขามกินหมดเลย
แม่มอง อะไรนะป้า
ถุงอาหาร
อาหารน้อง
อิ่มแล้วเหรออิ่มแล้วแบ่งจุมหน่อย
แม่
อิ่มยังอิ่มยัง
ขอถุงอาหารน้องหน่อย
อร่อย อร่อย หมดสองถาด จุ่มนั้นรอน้ำลายไหลอยู่ แม่ของถาดจุ่มน่ะ เอามาให้พี่ขามหมดเลยอ่ะน้องจุ่มจะกินอะไรอ่ะน้องจุ่มจะกินอะไรอ่ะ ยกมาสักเม็ดให้จุ่มมั่ง จุ่มรออยู่นะ ยกกินเอากินเอาเลย ไม่เผื่อแผ่น้องเลย แม่ของพี่ละ เศร้าจัง มาแล้วพี่เมฆมาแล้วพี่เมฆมาเทให้น้องหน่อยเร็ว มาเทให้น้องจุ้มหน่อย เอาแม่เปิดนะ
ต้องบอกว่าจูขอแย่งบัลลังก์แทน
ของจุ้มได้แล้ว
ขอแย่งบัลลังก์ จุ่มกินรัวๆไม่สนใจใคร
รัวๆไม่สนใจใครสนใจพี่เมฆอยู่นะรักพี่เมฆ พี่เมฆเรียนสนุกไหม้
ถามมาแล ว
พี่ขามาแล้วพี่ขามาแล้ว กินน้ำก่อนมาหน้ามอมมอมมาไปเล่นอะไรมาไม่รู้หน้ามอมมอมพี่เมฆกอดขามั่ง
อ้าวแบ่งกันสิ
แบ่งกันแบ่งกัน
มา
นะมาทำอะไรเอาไก่ทอดมาหรือเปล่า เอาไปเทให้เลยไปเทให้ขามเลยเนี่ยแย่งกันอยู่ได้เลย เนี่ยจุมก็จะหมดแล้วเนี่ย มันไปเทนู่นน้าอ้วนน้าอ้วนห่วงใย ทุกความรู้สึกเข้าใจ คนหิว เอาใจน้าก่อนเผื่อได้กินไก่ทอดนะแม่นะ ไปรักนะจุ๊บหน่อย
แล้วจุงบอกหมดแล้ว กินของน้อง น้องก็อยากกินของพี่เบื่อ
เบื่อได้ไงกินไปหนึ่งถาดแล้วจ้าไม่ใช่สองถาดแล้วจ้าหมดเลยจ้า กินต่อแล้วแม่กวาดบ้านด้วยนะแม่ถูบ้านให้ด้วยนะ
ให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ
พี่เมฆทำอะไรบนนั้นลงมาเลยเดี๋ยวตก
โอ้โห
แม่จุมอยากกินถาดพี่ขาม จุมไม่อยากกินถาดของจุม
เขียนดูเนี่ยฮะ
นี่แหละแม่เข้าบ้านกินข้าวเก่ง อะไรอะไรแม่ อะไรแม่
ที่หนูเองอะ ก็มีเนี่ย
เหรอ
ซ่อนอยู่
ซ่อนไว้เหรอไม่เห็น
ซ่อน
ไม่งั้นลากลงไปกินกับพื้นใช่ไหม ไม่งั้นลากลงไปกินกับดูหน้ามอมเดี๋ยวไปทำอะไรมาวันนี้มอมมากเลย
ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
นะไปทำอะไรอ่ะ
แต่อย่าฟ้องอย่าฟ้องแม่นะ
อย่าฟ้องแม่
อย่าฟ้องแม่ พี่กินนิดหน่อย
ไปขี้เกียจ อย่ามายุ่งถาดพี่นะจูม
โน่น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 ทะเลาะกันทำไม
คนละถาดกัน
มีให้กินเยอะแยะ
นู่นจูมไปกินถาดจูม เนี่ยพี่ขามนอนเฝ้าแล้วนอนกินก็ได้ <laughs> ดู ดู <laughs> ห่วงก็ห่วง อ่ะนอนกินกับอ่ะนอนกินก็นอนกินอ่ะให้นอนกิน สนับสนุนการนอนกิน <laughs> ขี้เกียจไงเนี่ย
อย่างนี้อย่ามาถามหากับข้าวนะ
เย็นนี้ไม่ต้องไป หาเขาที่ครัวนะเราอ่ะไม่ต้องไปเคาะเลย กินแล้ว นั่งยืนกินโลกไม่จำนอนกิน นอนกินเป็นงูเลยดีกว่า พี่นอนได้ไหมนอนกินแบบพี่ขามได้ไหม
พี่ๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้มะขามมะตูมด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของมะขามมะตูมเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ บ๊ายบายครับ